สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โดยครูชัชชมทรัพย์สินหรือครูอ้อยกันนะคะ วันนี้คุณครูมีเกมมาให้นักเรียนเล่นนะคะ ชื่อว่าเกมปริศนาอักษรไขว้คณิตศาสตร์ หรือเกม crossword การฝึกคิดคำนวณ จากตาราง crossword นักเรียนจะเห็นว่าก็จะมีนะคะช่องว่างเพื่อให้นักเรียนเติมจำนวนนะคะ ให้ครบทุกช่อง โดยมีเครื่องหมายนะคะ เครื่องหมายบวก แล้วก็จำนวนนะคะ มาให้นักเรียนเป็นบางจำนวน นักเรียนลองสังเกตสิคะว่า จากตาราง crossword นี้ นักเรียนจะใช้จำนวนใดเพื่อเริ่มในการคิดเป็นจำนวนแรก ดูนะคะ นักเรียนจะคิดได้ตรงกับของคุณครูไหมนะคะ คุณครูจะใช้ ห้าสิบเอ็ด นะคะ ในการคิดในครั้งแรก เรามีอยู่ สามสิบห้า บวกกับจำนวนใดถึงจะได้เป็น ห้าสิบเจ็ด คุณครูก็จะใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะ คิด ขออนุญาตนะคะลูก ห้าสิบเจ็ด นะคะ ลบ สามสิบห้า เวลาที่เราคิดคำนวณหาคำตอบ เราจะต้องใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบนะคะลูก เจ็ดลบห้าเหลือ สอง ห้าลบสามเหลือ สอง คำตอบของเราก็คือ ยี่สิบสอง ตอนนี้เรามีอยู่แล้ว ยี่สิบสอง บวกกับ เจ็ดสิบแปด จะได้คำตอบเป็นเท่าไหร่ เราก็จะนำ เจ็ดสิบแปด นะคะ มาบวกต่อ แปดบวกสองเป็น สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง เจ็ดบวกสองเป็น เก้า ทดอีกหนึ่งเป็น สิบ เราก็จะได้คำตอบเป็น หนึ่งร้อย ต่อไป เรามีอยู่ หนึ่งร้อย จะบวกจำนวนใดนะคะ ถึงจะได้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บางคนอาจจะได้คำตอบแล้ว แต่คุณครูจะคิดให้ดูนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ตั้ง ลบด้วย หนึ่งร้อย เจ็ดลบศูนย์เหลือ เจ็ด สี่ลบศูนย์เหลือ สี่ หนึ่งลบหนึ่งเหลือ ศูนย์ เราก็จะได้คำตอบเป็น สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด บวกกับจำนวนที่ยังไม่ทราบค่า จะได้คำตอบเท่ากับ เก้าสิบสอง เราก็ใช้ เก้าสิบสอง เป็นตัวตั้ง ลบด้วย สี่สิบเจ็ด ลบไม่ได้นะคะ ก็ต้องมีการกระจาย สิบสอง ลบเจ็ด เราจะเหลือ ห้า แปด ลบสี่ เหลือ สี่ เราก็จะได้คำตอบเป็น สี่สิบห้า นะคะ มาดูฝั่งขวามือบ้าง เรามีอยู่แล้ว แปดสิบเก้า ลบหกสิบห้าเพื่อหาคำตอบที่เรายังไม่ทราบค่า เก้าลบห้าเหลือสี่ แปดลบหกเหลือสอง คำตอบที่ได้ก็คือ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเก้าสิบสองจะได้คำตอบเป็นเท่าไหร่นะคะ สี่บวกสองเป็นหก เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดนะคะคำตอบที่ได้ก็คือ หนึ่งร้อยสิบหก เรามีอยู่แล้วหนึ่งร้อยสิบหกบวกจำนวนที่ยังไม่ทราบค่านะคะจะได้คำตอบเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบ เราก็จะใช้นะคะหนึ่งร้อยสี่สิบตั้ง ลบด้วยหนึ่งร้อยสิบหก ลบไม่ได้ก็ต้องมีการกระจายนะคะ สิบลบหกเหลือสี่ สามลบหนึ่งเหลือสอง คำตอบเราก็จะได้ยี่สิบสี่ค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียนเตรียมหนังสือเรียนคณิตศาสตร์และหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์มาเตรียมพร้อมสำหรับการเรียนในวันนี้เลยค่ะลูก ก่อนอื่นนะคะเราจะมาเฉลยการบ้านในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้าสิบแปดกันก่อนนะคะ มาเริ่มกันที่ข้อหนึ่งใหญ่นะคะลูกกำหนดให้ t มีค่าต่างๆกันเติมคำตอบเพื่อให้ประโยคสัญลักษณ์ถูกต้อง ข้อหนึ่งกำหนดให้ t เท่ากับเจ็ดสิบดังนั้นเจ็ดสิบบวก t จะได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่เราก็แทนค่าตัว t นะคะ t เท่ากับสิบ เจ็ดสิบบวก สิบเราจะได้คำตอบเท่ากับแปดสิบข้อสองนะคะ t เท่ากับเก้า t บวกกับเจ็ดสิบห้าจะได้คำตอบเท่าไหร่นะคะเราจะใช้พื้นที่ตรงนี้คิดคำนวณเพื่อหาคำตอบกันนะคะ เจ็ดสิบห้าบวกด้วยเก้า ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ใส่สี่ทดหนึ่ง เจ็ดไม่มีตัวบวกนะคะแต่มีตัวทดหนึ่งจึงรวมเป็นแปด คำตอบที่ได้ก็คือ แปดสิบสี่ข้อสามค่ะ t เท่ากับห้าสิบสอง ดังนั้นหนึ่งร้อยลบ t จะได้คำตอบเท่าไหร่เราก็ต้องใช้หนึ่งร้อยตั้งนะคะแล้วก็ลบด้วยห้าสิบสอง ลบไม่ได้ก็ต้องมีการขอยืมนะคะ สิบลบสองเท่ากับแปด เก้าลบห้าเหลือสี่ คำตอบที่ได้ก็คือสี่สิบแปด ข้อสี่ค่ะ t เท่ากับเจ็ดร้อย t ลบสามร้อยห้าสิบจะเหลือเท่ากับเท่าไหร่ เราก็นำเจ็ดร้อยเป็นตัวตั้ง แล้วก็ลบด้วยสามร้อยห้าสิบ ศูนย์ลบศูนย์เหลือศูนย์คราวนี้ลบไม่ได้ก็ต้องมีการกระจายนะคะ สิบลบห้าเหลือห้า หกลบสามเหลือสาม คำตอบที่ได้คือสามร้อยห้าสิบ ข้อห้าค่ะ t เท่ากับศูนย์ แต่นักเรียนสังเกตนะคะ ข้อนี้มีเครื่องหมายวงเล็บ เราต้องหาคำตอบในวงเล็บก่อนนะคะ t เท่ากับศูนย์ ดังนั้นก็คือสามบวกศูนย์จะได้คำตอบเท่ากับสามใช่ไหมคะ สามบวกเก้าเราก็จะได้คำตอบเป็นสิบสอง ข้อหกค่ะ มีเครื่องหมายวงเล็บอีกเช่นเดียวกัน สิบหกบวกสี่เราได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะลูก ยี่สิบ ยี่สิบบวกกับสิบสองก็จะเป็นคำตอบเท่าไหร่คะ สามสิบสอง ต่อกันที่ข้อสองใหญ่นะคะ หาค่าของตัวไม่ทราบค่า เวลานักเรียนตอบนะคะ นักเรียนจะต้องตอบด้วยนะคะว่า ตัวไม่ทราบค่านั้นนะคะเขาแทนด้วยสัญลักษณ์ใด เรามาดูข้อแรกนะคะ สามสิบห้า บวกรูปสี่เหลี่ยมเท่ากับ เจ็ดสิบเก้า บวกด้วย สามสิบห้า ข้อนี้ง่ายมากเลยค่ะลูก ไม่ต้องคิดเลยนะคะ คำตอบของเราก็จะได้เป็น สี่เหลี่ยมเท่ากับ เจ็ดสิบเก้า นะคะ มาต่อที่ข้อสองค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ บวกด้วย หนึ่งร้อย ตรงนี้คำตอบของเราจะได้เป็นเท่าไหร่คะลูก สองร้อยยี่สิบ เสร็จแล้วเขาถามว่า สามเหลี่ยมบวกด้วย แปดสิบ สามเหลี่ยมจะแทนจำนวนใด เมื่อรวมกับ แปดสิบ แล้วถึงจะได้ สองร้อยยี่สิบ เราก็จะต้องนำ สองร้อยยี่สิบ ตั้งนะคะ แล้วก็ลบด้วย แปดสิบ ศูนย์ลบศูนย์เหลือศูนย์นะคะ ตรงนี้ต้องมีการกระจายจากหลักร้อยมาหลักสิบ สิบสองลบแปดจะเหลือสี่ สองก็เหลือหนึ่งเราก็ชักลงมาคำตอบที่เราได้นะคะ สามเหลี่ยมก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ข้อสามนี่ง่ายมากนะคะ เจ็ดร้อยบวกกับจำนวนกอไก่ นะคะ ก็คือบวกจำนวนใดแล้วถึงจะได้คำตอบเท่ากับ หนึ่งพัน เราก็นำ หนึ่งพัน ตั้งใช่ไหมคะ แล้วลบด้วย เจ็ดร้อย คำตอบของเรากอไก่ก็จะเท่ากับ สาม ร้อย มาต่อที่ข้อสี่ค่ะ สองร้อย เท่ากับขอไข่ลบด้วยสี่ร้อย ข้อนี้นักเรียนดูให้ดีนะคะ เขาให้หาขอไข่ซึ่งเป็นตัวตั้ง เพราะฉะนั้นตัวตั้งเมื่อตามด้วยเครื่องหมายลบต้องมีค่ามากกว่าเสมอ ข้อนี้เราต้องนำสองร้อยบวกกับสี่ร้อยนะคะ คำตอบที่เราได้ก็จะได้เป็นหกร้อย ข้อห้าค่ะ ห้าพัน ลบงองูจะได้คำตอบเท่ากับ สองพัน เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็นำ ห้าพัน ตั้งแล้วลบด้วย สองพัน คำตอบที่ได้ก็จะคืององูเท่ากับ สามพัน ส่วนข้อหกนะคะ แปดสิบเก้า บวก m จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อย ลบสิบ เราต้องหาก่อนว่า หนึ่งร้อย ลบสิบ ได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ เก้าสิบ ใช่ไหมคะ แปดสิบเก้า จะบวกกับจำนวนใดถึงจะได้เท่ากับ เก้าสิบ คะลูก แน่นอนเลย บวกด้วยหนึ่งแค่นั้นเองนะคะ คำตอบที่ได้ก็คือ m เท่ากับหนึ่ง ข้อเจ็ดค่ะ นำสองจำนวนนี้บวกกันได้เลยนะคะ สองบวกเจ็ดเป็นเก้า เจ็ดบวกสองก็เป็นเก้า เพราะฉะนั้น n จะเท่ากับ เก้าสิบเก้า ส่วนข้อแปดค่ะ n นะคะ เป็นตัวตั้งแล้วลบด้วย สี่สิบห้า ข้อนี้จะมีลักษณะคล้ายกันกับข้อสี่ ดังนั้นเราต้องนำหกสิบห้า นะคะ ไปบวกกับ สี่สิบห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สี่บวกหกเป็นสิบ ทดอีกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด คำตอบที่ได้นะคะ ก็คือ n เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ มาดูที่ข้อเก้า เราจะเห็นว่ามีเครื่องหมายวงเล็บนะคะ สิบแปด บวกกับ สิบสอง เราจะได้คำตอบเท่ากับ สามสิบ สามสิบ ต้องไปบวกกับ m ถึงจะได้เท่ากับ ห้าสิบ เพราะฉะนั้นนะคะ m จะมีค่าเท่าไหร่คะ เราก็นำ ห้าสิบ เป็นตัวตั้งแล้วลบด้วย สามสิบ เราก็จะได้คำตอบ m เท่ากับ ยี่สิบ มาดูที่ข้อสิบนะคะ ข้อสิบ มีเครื่องหมายวงเล็บทั้งสองฝั่งเลย แต่สังเกตให้ดีนะคะ ให้สังเกตว่าตัวเลขใดนะคะที่หายไป หกสิบสี่ ฝั่งนี้เราก็มีนะคะ สามสิบหก ฝั่งนี้เราก็มี สิ่งที่เราหายไปคืออะไรคะ สามสิบเจ็ด ดังนั้นนะคะ t จึงเท่ากับ สามสิบเจ็ด ส่วนข้อสุดท้ายนะคะ เรานำ สองร้อยหกสิบ บวกกับ สี่สิบ สองร้อยหกสิบ บวก สี่สิบ หกบวกสี่เป็นสิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง เราจะได้คำตอบเท่ากับสามร้อยตรงนี้นะคะเขาถามว่า t บวกสามร้อย ได้เท่ากับห้าร้อยเราก็ต้องนำห้าร้อยนะคะตั้งแล้วลบด้วยสามร้อย เราก็จะเหลือคำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ t เท่ากับสองร้อย มาดูข้อสุดท้ายคือข้อสามใหญ่เขียนประโยคสัญลักษณ์ที่มีตัวไม่ทราบค่าและหาคำตอบโดยหาค่าของตัวไม่ทราบค่าข้อหนึ่งเขาถามว่าจำนวนสองจำนวนรวมกันได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบจำนวนที่หนึ่งเป็นแปดสิบจำนวนที่สองเป็น n จำนวนที่สองเป็นเท่าไหร่เรามาดูที่ประโยคสัญลักษณ์กันก่อนนะคะลูกจำนวนแรกคือแปดสิบ บวกด้วย n คือสิ่งที่เรายังไม่ทราบค่าจะได้คำตอบเท่ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวิธีการนะคะเราก็นำหนึ่งร้อยเจ็ดสิบตั้ง แล้วก็ลบด้วยแปดสิบ ศูนย์ลบศูนย์เหลือศูนย์ สิบเจ็ดลบแปดเหลือเท่าไหร่คะเหลือเก้า เพราะฉะนั้นนะคะ n เท่ากับเก้าสิบต่อที่ข้อสองเลยค่ะมีจำนวนอยู่สองจำนวนจำนวนแรกเป็น n จำนวนที่สองเป็นเจ็ดสิบเอ็ดซึ่งน้อยกว่าจำนวนแรกอยู่สิบเก้า จำนวนแรกเป็นเท่าไหร่ เรามาดูที่ประโยคสัญลักษณ์ก่อนนะคะ จำนวนแรกเป็น n จำนวนที่สองเป็นเจ็ดสิบเอ็ดซึ่งน้อยกว่าจำนวนแรกอยู่สิบเก้าเห็นไหมคะดังนั้นนะคะ เราจะนำไปทำอะไรคะลูกเราต้องนำเจ็ดสิบเอ็ดนะคะ บวกด้วยสิบเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดทดอีกหนึ่งเป็นเก้า เพราะฉะนั้นคำตอบของเรา n จะเท่ากับเก้าสิบ ต่อไปนะคะนักเรียนหยิบหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ขึ้นมานะคะแล้วเปิดไปที่หน้าสี่สิบสี่นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการประมาณผลลัพธ์ของการบวกการลบกัน มาดูนะคะลูก วัทีเปิดร้านขายเสื้อผ้าบนถนนคนเดินในวันศุกร์วันเสาร์และวันอาทิตย์ รายได้จากการขายเสื้อผ้านะคะวันศุกร์ วันเสาร์และวันอาทิตย์ เห็นไหมคะก็มีเสื้อผ้ามากมายเลย เรามาดูนะคะ โจทย์ถามว่าข้อหนึ่งวันเสาร์และวันอาทิตย์วัทีมีรายได้รวมกันประมาณเท่าไหร่ ข้อสองวันศุกร์และวันอาทิตย์วัทีมีรายได้ต่างกันประมาณเท่าไหร่ ข้อสามรวมสามวันวัทีมีรายได้ประมาณเท่าไหร่ ข้อสี่รวมสามวัน วัทีมีรายได้เท่าไหร่ ข้อสามข้อสี่นี่ไม่เหมือนกันตรงไหนคะลูก ข้อสามเขาถามว่ามีรายได้ประมาณ แต่ข้อสี่นะคะคือรายได้แท้จริงนะคะลูก มาเริ่มจากคำถามข้อแรก วันเสาร์และวันอาทิตย์ วทีมีรายได้รวมกันประมาณเท่าไหร่ เรามาดูนะคะ อันนี้คือรายได้จากการขายเสื้อผ้า การหาคำตอบเราจะทำได้อย่างไรนะคะ วิธีคิดเราจะหาคำตอบโดยประมาณกัน ข้อหนึ่งหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันของแต่ละจำนวน นักเรียนยังจำได้ไหมคะว่าค่าประมาณเต็มพันเราดูที่หลักอะไรคะ เราดูที่หลักพันและหลักที่อยู่ติดกันทางขวามือก็คือหลักร้อย หลักร้อยของเรามีค่าเป็นหนึ่งเมื่อไม่ถึงห้าเราปัดทิ้ง เราก็จะได้ค่าประมาณเป็น สองพัน ต่อไปค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ ประมาณใกล้เคียงเต็มพัน สองพันแปดร้อยห้าสิบ หลักพันคือเลขสอง หลักที่อยู่ติดกันทางขวามือคือเลขแปด เลขแปดเกินห้าเราปัดขึ้น เราก็จะได้ค่าประมาณเป็น สามพัน ข้อสองค่ะ นำนำมาคำนวณหาผลบวกกันนะคะ เราก็จะนำค่าประมาณนะคะของทั้งสองจำนวนมารวมกัน นั่นก็คือ สองพัน บวกด้วย สามพัน จะได้คำตอบเท่ากับ ห้าพัน ดังนั้นนะคะ วันเสาร์และวันอาทิตย์วทีมีรายได้รวมกันประมาณ ห้าพัน บาท คำตอบยังเป็นค่าประมาณอยู่นะคะ ต่อกันที่ข้อสองนะคะ วันศุกร์และวันอาทิตย์วทีมีรายได้ต่างกันประมาณเท่าไหร่นะคะ อันนี้คือรายได้นะคะ เรามาดูการหาคำตอบกัน วิธีคิดหาคำตอบโดยประมาณ หนึ่ง หาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันของแต่ละจำนวนนะคะ สองพันแปดร้อยห้าสิบ คือวันอะไรคะลูก วันอาทิตย์ ทำไมเราถึงเอาวันอาทิตย์เป็นตัวตั้ง เนื่องจากว่าวันอาทิตย์เราขายได้มากกว่าวันศุกร์นะคะ สองพันแปดร้อยห้าสิบ นะคะ ประมาณเต็มพัน หลักพันคือเลขสอง หลักร้อยนะคะ คือเลขแปด หลักร้อยมีค่าเกินเลขห้า เราจึงปัดขึ้น ดังนั้นเราจึงได้ค่าประมาณเป็น สามพัน ต่อไปวันอาทิตย์ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ หลักพันคือเลขหนึ่ง หลักที่อยู่ติดกันทางขวามือคือหลักร้อย เป็นเลขเจ็ด เลขเจ็ดมีค่าเกินห้า เราจึงปัดขึ้น เราก็จะได้ค่าประมาณเป็น สองพัน ข้อสอง นำมาคำนวณหาผลลบ ก็จะได้เป็น สามพัน ลบ สองพัน เท่ากับ หนึ่งพัน ดังนั้นนะคะ วันศุกร์และวันอาทิตย์ วทีมีรายได้ต่างกันประมาณ หนึ่งพัน บาท สาม รวมสามวันวทีมีรายได้ประมาณเท่าไหร่นะคะ มาดูการหาคำตอบกัน วิธีคิดหาคำตอบโดยประมาณ หาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันของแต่ละจำนวน เราจะเริ่มจากวันศุกร์นะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ค่าประมาณเต็มพันก็คือหลักพันเลขหนึ่งใช่ไหมคะ หลักที่อยู่ติดกันทางขวามือคือเลขเจ็ด เลขเจ็ดเกินห้าปัดขึ้น เราก็จะได้ค่าประมาณเท่ากับ สองพัน วันเสาร์นะคะ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ หลักพันคือเลขสอง หลักที่อยู่ติดกันทางขวามือคือเลขหนึ่ง เลขหนึ่งไม่ถึงห้าเราปัดทิ้ง เราก็จะได้ค่าประมาณเป็น สองพัน สองพันแปดร้อยห้าสิบ หลักพันคือเลขสอง หลักที่อยู่ติดกันทางขวามือเป็นเลขแปด เลขแปดเกินเลขห้าใช่ไหมคะ เราปัดขึ้น เราก็จะมีค่าประมาณเป็น สามพัน เราจะนำมาคำนวณหาผลบวกกัน ก็จะได้เป็น สองพัน บวก สองพัน บวก สามพัน จะได้คำตอบเท่ากับ เจ็ดพัน รวมสามวันวทีมีรายได้ประมาณ เจ็ดพัน บาท ข้อสี่นะคะ เราจะรวมสามวันวทีมีรายได้เท่าไหร่ อันนี้จะเป็นคำตอบที่แท้จริงแล้วนะคะลูก การหาคำตอบเราก็หาคำตอบด้วยการบวกทีละหลัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บวกกับ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ และบวกด้วย สองพันแปดร้อยห้าสิบ เราจะบวกพร้อมกันทีเดียวสามจำนวนเลยนะคะลูก ศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์ เราจะได้คำตอบเท่ากับ ศูนย์ สองบวกสามเป็น ห้า ห้าบวกห้าเป็น สิบ เราจะได้ศูนย์ทดหนึ่งนะคะ เจ็ดบวกหนึ่งเป็น แปด แปดบวกแปดเป็น สิบหก เราจะได้คำตอบเท่ากับ ทดอีกหนึ่งเป็น สิบเจ็ด ใส่เจ็ดทดหนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็น สาม สามบวกสองเป็น ห้า ทดอีกหนึ่งเป็น หก รวมสามวันวทีมีรายได้ หกพันเจ็ดร้อย บาท นะคะ จากหน้า สี่สิบหก นะคะ ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ก็ถามว่ายังมีวิธีอื่นอีกไหมที่จะหาผลลัพธ์โดยประมาณได้นะคะ เรามาดูนะคะ เขาบอกว่าเราสามารถที่จะประมาณผลลัพธ์อาจทำได้ง่ายๆ โดยคำนวณจากซ้ายไปขวานั่นก็คือนะคะ จากซ้ายมือไปขวามือนั่นเอง วิธีการนะคะ เราจะนำเฉพาะค่าของเลขโดดในหลักซ้ายสุดมาคำนวณ อย่างเช่นนะคะจำนวนแรก ห้าพันสามร้อยยี่สิบ หลักพันของเราคือเลขห้า เราก็ใช้เลขห้านะคะ ส่วนตัวอื่นเราจะเปลี่ยนเป็นศูนย์หมดเลย เราก็จะได้ค่าประมาณเป็น ห้าพัน หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ เราก็มองที่เลขหนึ่ง ตัวเลขอื่นเราก็ไม่ต้องสนใจนะคะ เปลี่ยนเป็นศูนย์หมดเลย เราก็จะได้ค่าประมาณเป็น หนึ่งพัน จากคำตอบนะคะ ห้าพันสามร้อยยี่สิบ บวกกับ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด จะได้คำตอบเท่ากับ เจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ส่วนในค่าประมาณนะคะ ห้าพัน บวก หนึ่งพัน จะได้คำตอบเป็น หกพัน ดังนั้นนะคะ เจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด มีค่าประมาณ หกพัน เรามาดูเครื่องหมายลบกันบ้างนะคะ สอ พันแปดสิบสี่ นะคะ เราก็มองที่หลักพันก็คือเลขสอง ตัวอื่นเราก็เปลี่ยนเป็นศูนย์ เราก็จะได้ค่าประมาณเป็น สองพัน ลบด้วย หกร้อยสามสิบสอง เราไม่มีหลักพันใช่ไหม ลบด้วยหลักร้อย เราก็มองแค่หลักร้อยนะคะ ก็คือเลขหก หลักสิบหลักหน่วย เราก็เปลี่ยนเป็นศูนย์ เราก็จะได้ค่าประมาณเป็น หกร้อย สองพันแปดสิบสี่ ลบออกนะคะ ด้วย หกร้อยสามสิบสอง เราก็จะได้คำตอบเท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ส่วนในค่าประมาณนะคะ สองพัน ลบ หกร้อย จะได้คำตอบประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ดังนั้นนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสอง มีค่าประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย การหาผลลัพธ์ของการบวกการลบ บางครั้งต้องการผลลัพธ์โดยประมาณก็เพียงพอนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องหาผลลัพธ์ที่แท้จริงก็ได้ ต่อไปการหาผลลัพธ์โดยประมาณทำได้โดยประมาณแต่ละจำนวนที่เกี่ยวข้อง แล้วจึงนำมาคำนวณหาผลลัพธ์ ต่อไปนะคะ พิจารณาตามความเหมาะสมว่าควรหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหลักใด ที่คิดได้ง่าย รวดเร็ว และได้ผลลัพธ์ใกล้เคียงกับผลลัพธ์ที่แท้จริง สุดท้ายนะคะ การประมาณผลลัพธ์อาจทำก่อนหรือหลังการหาผลลัพธ์ที่แท้จริง เพื่อนำมาใช้ในการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของผลลัพธ์ที่แท้จริง สำหรับการบ้านนะคะในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ในหน้า สิบเก้า นะคะ เราจะมาประมาณผลลัพธ์ของการบวกการลบกัน จากนะคะ ข้อหนึ่งใหญ่ เขาให้แสดงการหาผลลัพธ์โดยประมาณและผลลัพธ์ที่แท้จริง แล้วเปรียบเทียบผลลัพธ์โดยใช้เครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่า นะคะ ตัวอย่างของเรานะคะ วิธีการคุณครูจะอธิบายให้ฟัง จากจำนวนนะคะ ให้นักเรียนใช้ตัวเลขทางหลักซ้ายสุด เป็นการหาค่าประมาณ ตัวอื่นเราจะเปลี่ยนเป็นศูนย์หมดเลย นะคะ ให้ใช้ตัวเลขที่อยู่ในหลักซ้ายสุดนะคะ ดังสไลด์ที่ผ่านมาที่คุณครูอธิบายให้ฟัง ใช้วิธีนั้นในการหาคำตอบ สุดท้ายพอเราได้คำตอบออกมาเท่าไหร่แล้วนะคะ ให้นำคำตอบเนี่ยมาใส่ แล้วก็ใช้เครื่องหมายแสดงการเปรียบเทียบนะคะ ทำทั้งสี่ข้อ ส่วนในข้อสองใหญ่นะคะ เขาให้นักเรียนเนี่ย เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบโดยประมาณ เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบที่แท้จริง และก็สุดท้ายเขาถามว่าคำตอบที่แท้จริงน่ะสมเหตุสมผลหรือไม่ ให้เหตุผลมาด้วยนะคะว่าเพราะเหตุใด วันนี้นะคะครูขอจบการเรียนการสอนในเรื่องของการประมาณผลลัพธ์ของการบวกและการลบเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในวันต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะลูก